สวัสดีจ้าเจอกันเลยจ้าเด้อกับยายนี่จ้ะมื้อสิพามากินก๋วยเตี๋ยวจ้ะก๋วยเตี๋ยวต้มยำจ้าเห็นบ่จ้ะก๋วยเตี๋ยวเอ็ดเองจ้าต้มยำลูกชิ้นสารพัดเลยจ้ะนี่จ้ะนี่จ้ะนี่จ้ะน่าทานบ่จ้าโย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 เด้อนี่มีพริกแอม กะกะปิ ยายนี่ต้องกินสูตรยายนี่แบบสูตรเฝอจ้ะผักแอมเนี่ยผักแอมเยอะแยะเลยจ้ามีเยอะแยะเลยจ้ะนี่ มันเด้อจ้ะเด้อมากินนำกันเด้อมาก็จะกินจังใดกะยายนี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนี่ยูทูบน้องใหม่ใจเด้อจะเป็นกำลังใจที่เป็นต่อๆไปจ้ะมากินกันเลยจ้าพูดนะจ้ะ เออต้มยำน้ำใสจ้า โอ้มันจะเด้อ โอ้ยชามเบอร์เลยจ้าดูเนี่ย อืมน้ำลายไหลนี่ยายนี่หมัก หัวไชเท้า ลูกชิ้นจ้ะลูกชิ้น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  นี่นี่ คนกันเด้อจ้ะเด้อขอคนกันเด้อ แป๊บหนึ่งอืมดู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 เส้นดูเส้น โอ้ยแซ่บแซ่บจ้า มาเด้อจ้าเด้อมากินน้ำกันเด้อ อืมนี่กะลาน้อย <laughs> ถ้วยก๋วยเตี๋ยวกะลาน้อย เอามาลองจ้ะมันสวยใหญ่ไปเด้อจ้ะเด้อ มา มากินน้ำกันเด้อจ้ะเด้อเอ้ย อืมอืม อืม อืม สุดยอด จ้ะเด้อมื้อนี้เด้ออืมอืม กะปิ <laughs> กะปิกะปิกะปิเนี่ย อืมสูตรยายนี่ ต้องจิ้มกะปิหอม อืม อืมอืม พริก ขึ้นจมูกตุยๆอืม แต่เด้อ ใส่กระหลำเด้อนี่เฮ็ดเอง ก๋วยเตี๋ยวต้มเฮงเฮ็ดเอง อืมอืมอืม อืม คลิปก๋วยเตี๋ยวเขาเป็นอ้าว อืม แซ่บ อืม อืม จิ้ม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  หอม อืม จิ้มเป๊ะ หอมนัว เข้ากันที่ดีไหมคล้ายๆเฟอร์ไหม อืม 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 แซ่บมากอืมเดี๋ยวเด้อเบิกเอาเด้อเนี่ยอืมอืม อืมอืม อืม ว่า เฮ็ดเองจ้ะ กินเอง น้ำซุปต้มเองอืม อืม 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 พี่กินหนู อืมโอ้ เผ็ด อืม อืม ผักหมู แซ่บ มาเด้อกินกันเด้อ องค์ กำลัง เฮ็ดเอง กำลังใหญ่ๆเลย อืม เอ็ดหมอบง่ายกินทางบ้านแซ่บ วันหยุดจ้ะมื้อนี้ อืม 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 ของแซ่บเด่นนี่คือเนี่ยกะปิ อืม อืมอืม แซ่บ หอมกะปิน้ำอืม สูตรเบอร์ สูตรวังเวียง อืม อืม นี่ลวกกะหล่ำเด้อลวกกะหล่ำใจแต่มันออกหวานหวานน้ำซุปกะหวาน ลูกชิ้น อืม ฮ้อน ของยืดเท่า เฮ้ย กินยังกะ ผู้เฒ่าเนาะ สูตรต้มยำเด้อบักนาวสี่ลูกนี่เนี่ยกำลังเนี่ย นาวสี่ลูก ตัวปน อืมแซ่บดีจ้ะสูตรเนี่ยอืมสูตรนี่อ่ะอืม สุดยอด ลูกชิ้น อืม ใส่ไก่สับ อืม แซ่บมาก ไก่สับลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นปลาผสมกัน อืม สุดยอด สูตรเนี่ยแซ่บ อืมหอม หอมกะปิ พริกจิ้ม อืม ตุยขึ้นจมูก แซ่บมาก โอ้ยเท่า ใส่กระลำลวกเข้าไป อืม ครับเดี๋ยวนี้ใส่จะแกะบ่ค่อยเป็นมาตรง อืม อืมผักนะ อืม มาแต่งเถอะจ้ะ หนึ่งกลางวัน แซ่บมาก เราใส่จะแกะบุกก็เป็นบ่นัด อืม แซ่บต้มยำมาจากเด้อ แซ่บ เปรี้ยวหวานมันเค็ม สุดยอด ลูกชิ้นเนื้อ แล้วก็ใส่ไก่สับ อืมแซ่บแซ่บ โอ้ย เหงื่อไหล เหงื่อไหลไข้ย่อย ก๋วยเตี๋ยวกลางเว้น เครื่องเต็มเลย โอ้ย แซ่บ ใส่กะหล่ำ ออกหวาน แซ่บ พริกขี้หนูหอม อืม โอ้โห ขึ้นจมูกตุยตุย ไปแต่เด้ออืม หากินอย่างบ่ออกก๋วยเตี๋ยวเย็นนี่ เฮ็ดเองแต่บ่ค่อยซื้อกินหรอกจ้ะ บ้านนี่ครอบครัวใหญ่ เฮ็ดเองกินมันจะคุ้มเลย แซ่บๆสูตรบ้านๆ อืม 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 แซ่บมาก ถั่วงอก โอ้ยฮ้อนเนี่ยพริก อืม ตุยขึ้นจมูก โอ้ย เผ็ด อืม อ่ะ โอ้ย เผ็ด เผ็ดพริกขี้หนู เผ็ดแหละมาตรง อืม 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 โอ้ย พอก่อนเด้อพริกขี้หนู โอ้ย อืม เฮ้ย อืม ถั่ว หวานหวานซื้อมา เนี่ย พริกหนูเล่นงานตรงเลยจ้ะ อืม อืม แต่เด้อ คือยังบ่ออกเด้อ อืม ก๋วยเตี๋ยวจะนี่แหละ อืม อืม โอ้ยเป็ดก็มากเหมือนไงเลย สุดยอด อืม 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 เผ็ด อืม โอ้ยเนาะ อืมเลย ไปกินตอนหลังบ้าน ดูมั่งเลยจ้ะ จ้ะ สุดยอด ถ้ามักอย่างนี้ กินคลิปนี้อันนี้ก็ฝากด้วยจ้ะเด้อเนี่ยก๋วยเตี๋ยวน้ำใสลูกชิ้นรวมเลยทั้งหมูทั้งทั้งไก่ทั้งเนื้อหมูบะเมียหมูแพงตอน <laughs> หมูเป็นโรคด้วยจ้ะกินไก่กินเนื้อไปก่อนเนาะ เนี่ยจ้ะ ฝาก กด ไลค์กดแชร์ อย่าลืมจังไดก็อย่าลืมกดติดตามมาอย่างนี้จ้ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ YouTube น้องใหม่จ้ะ นะจ๊ะอีกอย่างถ้ามีอย่างกะ กดกระดิ่งติ๊งๆเลยจ้ะเด้อเพื่อ เพื่อมีอย่างก็ได้ แจ้งเตือนด้วยจ้ะเด้อคอมเมนต์ด้านล่างให้นี่นะจ๊ะนำด้วยจ้ะเด้ออยู่ดีมีแห้งทุกคนทุกคนนะจ้ะเด้อ ขอบคุณค่ะสุดยอด